สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บุญโชติฟาร์มปูนาจะพามาดูหนึ่งตัวอย่างของการเลี้ยงปูนาในกระชังใช้บริเวณหลังบ้านเลี้ยงนะคะ
อ่าให้ดูกันแบบชัดๆเลยนะคะ นี่คือ โดมเราทำเป็นเต็นท์นะคะ กางเต็นท์ให้ กระชังปูนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือกระชังที่เราเลี้ยงนะคะ สร้างบรรยากาศให้เขานิดนึงอ่าเดี๋ยวเราไปดู กระชังกันเลยนะคะ นี่ อ่าให้ดูภาพกว้างนะคะ ภาพกว้างของกระชังอ่าภาพมุมสูงนะคะ อันนี้คือภาพรวมของกระชังนะคะ ภาพรวมของการเลี้ยงแบบกระชังนะคะอ่ามาดูกันแบบใกล้ๆลงรายละเอียดนะคะ ถ้าทุกคนเห็นนะคะ อันนี้ จะดูเหมือนรกๆนิดนึง แต่จริงๆแล้ว ยิ่งรกนะคะ แต่รกรกแบบสะอาดนะทุกคน ไม่ใช่รกแบบสกปรกนะคะ รกนี่คือรกแบบธรรมชาตินะคะ คือเราอิงธรรมชาติเรา ที่บุญโชติฟาร์มปูนาต้องการเลี้ยงแบบอิงธรรมชาติมากที่สุดนะคะ เพื่อให้ปูเขามีการเจริญเติบโตได้ดีนะคะ เพราะว่าเขาชอบอยู่แบบกับธรรมชาติใช่ไหมคะ พื้นที่เย็นๆนะคะ อันนี้คือตอนกลางวันนะคะ ภาพตอนกลางวันนะคะ ยิ่งช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนเราก็จะมีการเปิดสปริงเกอร์ตอนกลางวันให้เขาแบบทั้งวันเลยนะคะ ไปถึงสักตอนห้าโมงเราก็สามารถปิดพักสปริงเกอร์ได้นะคะ ที่อยู่ ใหญ่ของเขาบ้านหลังใหญ่ของเขาก็คือบ่อหรือว่ากระชังนะคะ หรือว่าเป็น บ่อเลี้ยง เป็นอะไรก็ได้นะคะ ถ้าใครที่เริ่มต้นเลี้ยงก็อาจจะเป็นกะละมังหรืออะไรเงี้ยเป็นอุปกรณ์ที่สามารถขังน้ำได้อะค่ะนะคะ ก็คือเป็นบ้านหลังใหญ่ของเขา เสร็จแล้ว ลงมาบ้านหลังเล็กของเขานี่นะคะ บ้านหลังเล็กของเขาทุกคนจะเห็นว่ามีการทำ อันนี้คือกระเบื้องนะคะ เอากระเบื้องมาซ้อน หรือว่าใช้กระถางเนี่ย ตอนนี้อ้อก็ยังใช้กระถางพลาสติกนะคะ ผ่าครึ่ง ทำเป็นที่หลบซ่อนให้เขานะคะ เนี่ยเห็นไหม พอเปิดสปริงเกอร์ให้เขาเขาจะร่าเริงมาก เขาจะเริงร่ามากในตอนกลางวันนะคะ เห็นไหมออกมาเดินเริงร่ารับ น้ำเย็นๆนะคะ อ่า อันนี้คือบ้านหลังเล็กลงมาก็คือจะเป็นกระเบื้องเพื่อทำเป็นที่หลบซ่อนให้เขานะคะ แล้วก็ก็จะมี กระถางใช่ไหมกระถางแตกอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือตั้งใจทำผ่าครึ่งเพื่อเป็นที่ กำบังให้เขานะคะ มาทำที่กำบังให้เขา แล้วก็ใครไม่มีนะ ใครไม่มีสามารถไปซื้อเป็นท่อ พี วี ซี อะค่ะ ตามห้างตามร้านวัสดุก่อสร้างเนี้ยค่ะ เนี่ยกลมๆเนี้ยนะคะ สีแบบนี้นะคะ อัน อยู่ไหนล่ะ นี่อย่างนี้นะคะ เป็นแบบกลวงแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบกลวงหรือว่าแบบปิดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ ให้เขาเป็นรูเหมือนจำลองว่าเป็นรูให้เขาเข้าไปหลบซ่อนนะคะ ทีนี้อย่างตอนนี้ทุกคนจะเห็นอันนี้เป็นการสร้างบรรยากาศเพิ่มให้กับน้องปูนะคะ ก็คือเราจะมีพืชน้ำอย่างอันแรกนะคะ อันนี้ก็คือเป็นผักขะแยง ถ้าคนภาคอีสานน่าจะน่าจะรู้จักดีนะคะ ผักขะแยง หอมดอกขะแยง อ่า อันนี้นะคะอยู่ในกระถาง ทุกคนสังเกตดูนะ ทุกคนสังเกตดูนะคะ ตั้งแต่เอากระถางผักขะแยงเนี่ยมาวางนะคะ ดูนะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยเขามาหลบอยู่ตรงนี้กันหมดเลยนะคะ เนี่ยเขามาหลบอยู่ตรงนี้กันหมดเลย เพราะว่ามันมีความเย็นชุ่มชื้น เย็นสบายได้บรรยากาศร่มรื่นนะ ถ้าเปิด ถ้าเปิดกระเบื้องตอนนี้นะ ไม่มี จะไม่มีเลย ไม่มีอยู่ตรงใต้กระเบื้องเลย เมื่อก่อนรู้สึกจะอยู่ใต้กระเบื้องนะคะ เห็นไหม เนี่ย น้อย เนี่ย เห็นไหม มีบ้างนะคะ เนี่ยปูให้ดูเนี่ยตัวใหญ่ๆ นี่ค่ะ อ่ะ อันนี้ปูตัวใหญ่ <laughs> อันนี้ปูตัวใหญ่ อ่ะ อ่ะ เนี่ยเห็นไหม อ่ะ เนี่ยเห็นไหม อ่ะ พอเราเปิดก็จะวิ่งหนีกัน เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นใบบัวบกค่ะ กระถางใบบัวบก เห็นไหม หลบซ่อนอยู่ใต้กระถางกัน ชอบไง ชอบ ส่วนอันนี้ อ่ะ อย่างอันนี้นะคะ อันนี้อย่างที่บอกนะคะ เป็นตัวหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันนะคะ อ้อก็จะพยายามไม่ให้ขาด ก็คือสาหร่ายนะคะ ลองไปหาซื้อพวกร้านตามร้าน เอ่อ เลี้ยงปลานะคะ เลี้ยงปลาหางนกยูง ปลาทอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะมีขายสาหร่ายเนี่ยที่เขาใส่ในการตกแต่งตู้ปลาค่ะ เขาจะมีขายนะคะ เนี่ย อ้อก็จะเอามาใส่ไว้ให้เขา อ่า อันนี้สังเกตเห็นไหมคะว่าจะมีผักลอยอยู่ อ่า แล้วก็มะม่วงสุก เมื่อวานอ้อให้มะม่วงสุกไปอย่างนี้นะคะ แสดงว่าเราให้เยอะเกินไปนะคะ อย่างวันนี้อ้อก็จะงดให้อาหารนะคะ ให้เขาทานของเดิมให้หมดก่อน แล้วถ้าวันต่อไปไม่หมดก็ต้องตักออกนะคะ เดี๋ยวมันจะเน่า อันนี้คือวงจรของการเลี้ยงปูนานะคะ ตอนกลางวันเราก็ต้องออกมาดูเขาบ้างนะคะ เมื่อเช้าก็มีจับขึ้นมาดูว่าตัวไหนแบบมีตัวไหนท้องตัวไหนไข่บ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราต้องคอยมาดู อ่า เดี๋ยวให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ ว้าวซูม อันนี้สุดหล่อ อันนี้ตัวผู้ ตัวพ่อนะคะ ตัวพ่อ เห็นไหม เข้าไปหลบ นะคะ เนี่ย ชอบมากเลย นี่นะคะ นี่นะคะ หลบอยู่นะคะ โอเค ทุกคนน่าจะพอเห็นบรรยากาศ เห็นภาพมากขึ้นแล้วนะคะ จากที่อธิบายไปเมื่อวานนะคะ ลองไปปรับใช้กับฟาร์มของคุณดูนะคะ หรือว่า ใครที่เริ่มก็ลองเอาไป ปรับดูนะคะ ไปใช้ดู เอาวิธีการของบุญโชติฟาร์มปูนาไปใช้ดูนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังจะเอาถ่ายคลิปมาฝากทุกคนใหม่นะคะ ไป ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ